อันนี้ก็จะเป็นกลีบที่สี่ของเรานะคะเพื่อนๆ ที่ทำโซ่ไว้ที่ห้าสิบนะคะ กลีบที่สี่ ก็เอาโคนอะมาปักลงข้างล่างนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็ชี้ไป อย่างนี้นะคะ ให้มันมีความหยิกเพิ่มขึ้นนะคะ เพื่อนๆเริ่ม ถ้าไม่มั่นใจสีเข้มก็ลงสี สี เอ่อ สีไหมเหลือบไปทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ นี่ค่ะ ให้มันมีความหยิกออกมาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตวัด เดี๋ยวเราค่อยมาดูความสมดุลอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็จะเป็นกลีบดอกที่ห้านะคะ กลีบดอกที่ห้าเนี่ยขึ้นโซ่อยู่ที่สี่สิบนะคะ สี่สิบ แล้วก็ถัก X กลับอยู่ที่หกสิบค่ะ ทีเนี้ยเราจะเริ่มให้มันเอียงมาฝั่งนี้นะคะ ขาไปเราจะน้อยนะคะ ทีนี้นะคะ ขาไปน้อยก็คือเราจะถัก X อ่า แรกๆเราถัก X ไปรูละหนึ่งก่อนเหมือนเดิมค่ะ ไปที่ประมาณสัก สิบ เอ็กซ์ นะคะเพื่อนๆ คือยังอยู่รูละหนึ่งอยู่นะคะ รูละหนึ่ง สิบ เอ็กซ์ นะคะ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอาไปสักสิบห้าก็ได้ค่ะเพื่อนๆ ทีเนี้ยพอเราได้ X สิบห้า ทีนี้เราจะเริ่มข้ามแล้วนะคะ ม้วนหัวเข็มหนึ่งค่ะ ข้ามรูหนึ่งนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ทีม้วนหัวเข็มหนึ่ง เราจะข้ามนะคะ เราจะถักข้ามห่วงอะค่ะ ข้ามไปรูหนึ่งอะค่ะ คือจะม้วน ทีนี้ก็จะม้วนหัวเข็มหนึ่ง ข้ามรูที่หนึ่ง แล้วก็ถักไปค่ะ อ่า รูนี้ยังหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ รูต่อไปข้ามหนึ่งนะคะ ม้วนหัวเข็มสอง หนึ่งต่อหนึ่ง ม้วนหัวเข็มสอง ข้ามนะคะ ข้ามหนึ่งค่ะ ยังอยู่ที่หนึ่งอยู่ จะถักสลับกันไปแบบนี้ค่ะ ม้วนหัวเข็มสอง ข้ามรูนะคะ เพื่อที่จะให้มันงอไปอีกทางหนึ่งอะค่ะ งอไหม ถักข้าม ข้ามทุกช่องเลยนะคะ ข้ามหนึ่งมาถักรูที่สองค่ะ ทีนี้เริ่มข้ามทุกช่องแล้วนะคะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังไม่ค่อยงอ ม้วนหัวเข็มสองข้ามไปเลยจ้า ไม่ลงทุกรูนะคะเพื่อนๆ ข้ามทุกรูเลยค่ะ ข้ามทุกรูเลยนะคะ ข้ามหนึ่งรูอะค่ะ ข้ามสองไปเลยค่ะ มันยังไม่ค่อย ข้ามสองไปเลยนะคะ ข้ามสองไปเลยนะคะ ถัก X ข้ามสองไปเลยค่ะ ถัก X ข้ามสองไปเลยค่ะ ทีนี้ก็พลิกกลับ เหมือนเดิมค่ะ ทีนี้ X ลงทุกรูค่ะเพื่อนๆ X ลงทุกรูไปเลยนะคะ X ลงทุกรูไปประมาณสัก สิบสาม สิบสี่ ทีนี้ก็เริ่ม ทีนี้ต้องเริ่มฝั่งนี้ให้เยอะแล้วนะคะ ทีหนึ่ง ทีสอง ทีนี้ก็ม้วนหัวเข็มแล้วก็ลงรูละสองไปเลยค่ะ ลงรูละสองไปเลยนะคะ หนึ่งต่อสอง หนึ่งต่อสอง ลงรูละสองไปทุกรูเลยนะคะ ลงรูละสองไปหมดเลยนะคะ ม้วนหัวเข็มสอง ลงรูละสอง ม้วนหัวเข็มหนึ่ง ลงรูถัดไป F ม้วนหัวเข็มหนึ่ง ลงรูถัดไป เป็น T นะคะ แล้วก็ถักโซ่ขึ้นหนึ่งค่ะ ม้วนหัวเข็มหนึ่ง ลงรูถัดไป F ทีนี้ก็เริ่มค้อยขึ้นให้สูงค่ะ แล้วก็ลงรูละสองไปเลยนะคะ ต่อไปเป็นม้วนหัวเข็มสอง ลงรูละสองเลยนะคะเพื่อนๆ รูละสองนะคะ เพื่อให้เกิดความหยิกฝั่งนี้นะคะ พอได้รูละสองมาสักระยะหนึ่ง ก็เริ่มที่จะให้มันค้อยต่ำลงค่ะ คือม้วนหัวเข็มหนึ่ง แล้วก็มีทีนะคะ มีทีสักสองนะคะ ทีนี้ค่อยไปม้วนหัวเข็มหนึ่ง ช่องละหนึ่งนะคะ ตรงปลายๆ ไม่ต้องใส่แล้วค่ะ ไม่ต้องใส่ช่องละสองละลงช่องละหนึ่งยาวไปเลยนะคะเริ่ม X แล้วนะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้งานชิ้นเนี้ยเราจะวางฝั่งนี้นะคะ เห็นไหมคะ มันจะเอนไปฝั่งนี้ เราสามารถจัดระเบียบของงานเรา นะคะ ให้มันมีความหยิก นะคะ